มันจะต้องเปิดหน้ากินนะครับแบบนี้ ช้ำๆเลยเดี๋ยวจะเปิดหน้ากินโชว์นะครับ มันฟูๆ อืม แซ่บหลาย สวัสดีครับวันนี้พี่แสนจะพามาชมสวนโกโก้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีโกโก้เยอะไหม นะครับโกโก้นะ ดูครับนี่โกโก้เสิงสางครับเห็นไหม ดกไหมครับนี่ ดูแต่ละลูกครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก โกโก้เท่านั้นเลยเยอะมากครับ สุดยอดครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ บริการส่งในเขตอำเภอเสิงสางนะครับ นะฮะ ครับ ดูครับโอ้เยอะมาก อ่า โอเคครับ เราก็เก็บกันแบบนี้เลยสดๆอย่างนี้เลย นะครับ เผื่อใครสนใจ อยากกินลูกสดๆนะครับคือเก็บแล้วมันต้องกินเลยถ้าเราค้างไว้เนี่ยมันจะไม่อร่อยนะนี่คือโกโก้นะครับนี่ครับ ดูครับ นี่ โกโก้ทั้งนั้นเลยของเสิงสางนะครับเนี่ยโอเคครับเมื่อกี้เรา ไปในสวนสวนโกโก้นะแล้วเราก็ตัดลูกโกโก้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแล้วก็ชิมให้ดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับบางคนบอกว่า เอ๊ะมันกินได้ด้วยเหรอกินได้ครับเดี๋ยวจะโชว์นะครับ ไปดูครับไปดู นี่ครับ นี่คือเนื้อโกโก้นะครับเนี่ย มันโฟกัสไหมอ่ะ ให้โฟกัสที่เนื้อโกโก้นะ นี่ครับเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ ครับ หอม อร่อยมาก นะครับ เนี่ย อืมอร่อยหอม อืม นี่คือโกโก้นะครับใครสนใจก็ สั่งได้นะลูกละยี่สิบบาท อร่อยมาก
ผมชื่อแสน แสน ธรรมาวตาร